สวัสดีครับ
ถึงหลับตา
วันนี้จะมาสอนสร้างหัวพี่ซีกันครับดูกันเลยครับ
แต่เธอ วันนี้อาโด
อันนี้สัก 8
มาไม่แล้วเธอ ได้
ออก
อย่าโทรไปขอ
เงียบเงียบเลย
ทำให้ได้เต็มออนไลน์ไม่ใช่ใช่ไหม
เพชรมึงไปร้องที่อื่นเถอะเพชรกูฟังไม่ได้ว่ะ
แล้วก็ใช้ คื
ไม่พอเลย
อ
ร้องไม่พอเลยไม่ต้องมาร้องเดี๋ยวกูเปิดเพลง
หรื อตีนที่เป็นเวลาอยากยืนยัน
เต้นเพลงอะไร
มันดีอย่าอ่านฝืน
โอ้ยเหี้ยหลุดตลอดเลย
ไปขาฝือเพราะมือคือเพื่อนกัน
อยากโทรไป
อย่าโทรไปขา พัง ให้ได้แต่ออนไลน์
โทรหาไปหาพัง
ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วก็ใช้คือ
ไม่ต้องใช้คืนหรอก
บัดเธอคนดี
เชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธอแต่วันนี้ ยอมไม่รักเธอแล้วเธอจะไป
ลิตา
ไปแล้วค่ะ
รักใคร อยากโทรไป
อยากโทรไป
หา
หา
จัง
จังแต่ตังยังไม่
แต่ตังยังไม่ เติมโปรโม
เติม วันเติ
ชั่นเสริ
ม
มโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อย่า
อยากจะเฟฮัลโหล แต่มันโทรไม่
ไม่ได
ได้
้
เติมออนไลน์ไว้หน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืนพอเปิดเพลงฟังเถอะ ไม่อยากร้อง
พี่ต่อเปิดเพลงให้หน่อยดิ
หรือปินไปร้านกับดินยัน
เพลงอะไรนะเพชร
เป็นคนดี อย่าอัน
อยากโทรไปหาจัง
ไม่อย่าโทรไปขากัง
อยากเธอ
ไปขา
รับเติมโปร
พัง ทั้งโตห้า
เพชรมาร้องได้แล้วเนี่ย
เอาโม่เปิดดังๆนี่กูจะฟัง หลุดอีก หลุดอีก มันเสียเวลานาน
โทรไปค่ะ หรือคือปีที่ไปร้าน อย่าชมไว้ไอ้เป็นผู้ช คิดถึงเธอวันนี้มันเหงา แต่เราเข้าตรงนี้เดิม ก็โทรคนดี ไม่จ้าจริงหรือเปล่าจะดีกับเธอ วันนี้ โอ้โหมาไม่รักเธอ ไม่รักใคร
อ้าวร้องให้มีรอเรือหน่อย
ไปค่ะ ทัน
แต่ตั้งยังไม่
แต่ยังไม่ เจอพ่อโดนไฟเปิดคนดีเพิ่งหมดไป
อยากจะไปหา
อยากจะไป หา โล
โลก
โลให้ ได้เป็นออนไลน์เมื่อเธอ ไม่ใช้ มือถือปี ปีลัน ยินยำเพลงมันยืดอย่าอายฝืน เพราะฝืนเพราะมือคืน พื้นจะมี โยไปค่ะ ทำแต่เรายังไม่เจอ
และต้องหาหน้ากากให้ที่ใส่ถึงพี่จะไม่ให้ร้อง
โอซันเซอร์
อ่ะให้ถือ
โล
ไม่ได้ เติมออนไลน์ไว้หน่อยได้ไหมแล้วจะใช้เธอ
กวน ร้องไห้
เซ็งเซ็งหรอกมั้ง แต่กูไม่เซ็งเลยสบาย
ไอ้ก็แต่
เอาไม่ร้องต่ออ่ะ
ไอ้เลยมันร้องก่อน คนเจ้าชู้
กูไม่ได้จะชู
เอ็งเพลงดูดิแล้วเริ่มมันร้องเฝ้า แต่จำยังไม่ เจอ โอซันเสิร์ฟโอฟรีเพิ่งหลบไป
ไป อยากให
อย่าจะเสียห้าง
้สร้างหัวอะไรก็บอกแต่คลิป
โล โลให้ ได้ เป็นออนไลน์
หัวทำไม
ใจรู้ไหม
แล้วก็ใช้คื
จะใช้ คืน
น
โทรไปขา ทั้ง
แต่
ตังยังไม่
ตังยังไม่
เจอพอโลฟันเฟิร์ วิ่ง ไป
ไป
อย่าไปเฟ้
อยากจะเสีย ลบ ยังโทรไม่ ได้ ออนไลน์มันหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่ เธอ
ดี เรา
มีโปร ยังไม่หมดโปรสักหน่อย อย่าทำน้อยใจ มาเดี๋ยวกระบิบกระปอยมากระบิบกระปอย
ไปกับปอยไปกับปายปายปายไปกับปายไปกับปายไปกับปายปายปาย แอบแบบเวลาใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาแล้วมันเป็น
เฮ้ย
ทำโซ โดโห โซสิบีบี โหไปงา ดัง ดังยังไง
เติมโปรโมชั่นเสริม
โอเค
ฟรีก็เพิ่งหมดไป
พึ่งหมปลา
อย่าให้เจอสิมานี่เลยไว้ก่อนดิ
เอาแล้วคนนี้เอาแล้วกลางหมูไป เป็นให้หน่อย มานี่ แต่ต้องยังมา
รีบกระปอย
กะกะปากะกะปาปา
ก็ขอจบเพียงเท่านี้
กะปา